จะอาย ว่าอย่างนี้ ตีกระดิ่งยิบยิบของเงินให้เอื้อย เปิดแฟต โอ๊ยไลฟ์แล้ววันนี้ ตาย <laughs> แต่กล่องก็มาบอกกัน <laughs> เช็คเสียงค่ะ ชาวจะเชื่อมากันหรือยังโอ้วันนี้วันจันทร์แล้วนะวันจันทร์ก็ของดีซูนีซูเปอร์นะคะ เดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อยอุ้ยตายแล้วกระดิ่งมา <laughs> นี่เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะคะ คนสวยคนนี้เป็นใครอ่ะยืนใกล้ข้างๆพี่อ่ะ ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อบิวค่ะ
น้องอะไรนะ
ชื่อบิวค่ะ
น้องบิว ฟังเสียงน้องบิวก่อน น้องบิวนะเสียงชัดเจนนะจ๊ะ ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะคะจะเชื่อวันนี้ของดีสุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะ ขอกระดิ่งอีกสักรอบนึงสิคะ เลิศมือกระดิ่งของเรานะคะมือดีมากเป็นมือตบได้ไหม
ได้
วันตบไปเล่นบอลไหม
อ่าค่ะ
<laughs> น้องบิววันนี้เรามาอยู่กับสุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ
ค่ะ
วันนี้ก็เพจสุนีเราก็โพสต์ไว้แล้วว่าเรามีส้มมาขาย ราคาถูกมาก
ใช่ค่ะ
พี่เห็นแล้วโอ้โหเริ่มต้นกิโลละ20 บาท
ค่ะ
ว้ายนี่เราอยู่ที่ตลาดเหรอนี่เราอยู่ตลาดสดเลยราคานี้เลยนะ ถูกมากเลยคุณลูกค้าแต่ไม่ใช่ตลาดสดนี่คือสุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตห้างดังใจกลางเมืองได้ส้มราคานี้จริงๆ นะคะนี่ที่อยู่ด้านหลังเรานี้อ๋อตากล้องมาถ่าย นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะนี่คือส้มบางมดและก็ส้มสายน้ำผึ้งนะคะเชื่อที่เราเอามาขายนี่โอ้แต่ นี่มันตลาดส้มชัดๆแล้วลานตามากดูบอกว่าน้องหมิวตากล้องเราถ่ายให้ดูอะค่ะจะเชียว
เริ่มมา
เนี่ย อันนี้คือที่เรามาขายนี่ส้มบางมดนี่เราจะมี2ขนาดนะคะ ส้มบางมดเนี่ยเป็นส้มเขียวหวานบางมดนะอันนี้ขนาดเล็กนะคะซื้อเนี่ยนั่นนะโปรโมชั่นที่แบบว่าร้อนแรงที่สุดก็คือ จากกิโล29 บาท เหลือ20 บาทเท่านั้น เนี่ยถูกมากเลยนะ ใครที่มาสุนีต้องซื้อเลยช่วงนี้โปรโมชั่นถึงวันไหนอะน้องหมิว
โปรโมชั่น
น้อง บีน้องเบลน้อง
มีเรื่อยๆค่ะ
<laughs> น้องบิวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ก็จะผิดยังมีอยู่เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เราก็คือเหมือนต้อนรับปีใหม่เลยใช่ไหม
ใช่
ให้มาซื้อแบบถูกๆกันไปเลยนะคะเนี่ยและถ้าซื้อแบบว่าเนี่ย ซื้อ5 กิโลอ่ะ100 เดียว
ใช่ค่ะ
พูดสิ5 โล 100 5 โล 100พูดสิ
5 โลร้อยค่ะ5 โลร้อย
โอ้โห <laughs> แต่กล้องเราไปเลย5 โลร้อย5 โลร้อยจำชื่อ5 โลร้อยกระดิ่งมาด้วยกระดิ่งมา5 โลร้อย5 โลร้อยค่ะ นี่ <laughs> ส้มเขียวหวาน ทีนี้เนี่ยเราก็จะมีแบบเพิ่มเติมส้มเขียวหวานใหญ่น้องหมิวมาถ่ายส้มเขียวหวานใหญ่เราตรงนี้ นี่ ส้มเขียวหวานบางมดลูกใหญ่ ต้องดูลูกมันนะเดี๋ยวเราให้ดู เนี่ยเท่ากับกำมือเห็นไหมคะใหญ่กว่ากำมืออีกนะนี่ใหญ่มากเนี่ย อันเนี้ยปกติขายกิโล39ช่วงเนี้ยนั่นไงตามป้ายเลยจ้ะ29กิโล29 บาทเลยนะถูกมากถูกมากมากจริงๆ เพิ่มเติมมีส้มใส่น้ำผึ้งด้วย เนี่ยใครที่ชอบส้มใส่น้ำผึ้งสังเกตเห็นไหมว่าส้มใส่น้ำผึ้งอะค่ะผิวมันจะมันวาวสวยมากส้มใส่น้ำผึ้งเรา จากกิโล65เหลือ35จ้ะ เนี่ยส้มใส่น้ำผึ้งนี่ก็อร่อยนะ ส้มบางมดเนี่ยคุณลูกค้า คือน้ำมันจะเยอะมากเลยใช่น้องบิวคือเราจะไปคั้นเป็นน้ำส้มคั้นสดอ่ะ
ใช่ค่ะ
จะได้น้ำเยอะมากแล้วมันจะเปรี้ยวอมหวานอร่อยมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูตัวที่แบบว่าเขาแบบผ่าออกมาข้างใน นะน้องหมิวมาซูมน้องหมิวมาซูม นี่จ้ะเนี่ย นี่คือแบบเนื้อส้มข้างในนะคะ แม้แต่บอกว่ารสชาติมันจะหวานอร่อยมากเลยนะคือมันจะไม่เหมือนส้มเขียวหวานทั่วไปอ่ะส้มบางมดแท้ หน้าผิวมันจะแบบว่าตัวผิวมันจะเป็นลายๆนะคะ สุกแล้วนี่นะโอ้ยสีแบบ ผิวมันนะผิวมันอะ เนี่ย ให้เปรียบเทียบนะคะ สวยเปลือกก็จะนิ่มไม่แข็งขั้วนี่จะสดมากเลย รสชาติก็หวานอมเปรี้ยวอร่อยมากเลยนะส้มบางมดเนี่ย ปลูกที่บ้านเราอร่อยที่สุดดินดีน้ำชุ่ม อร่อยมากๆหาทานยากด้วยนะ เนี้ยเป็นที่ต้องการของตลาดมากเลย กินกับ เนื้อมันก็ทานได้อร่อยแล้วคั้นเป็นน้ำส้มก็ได้ ถ้าเป็นส้มใส่น้ำผึ้งนี่ก็อร่อยเลยแหละกินกับกินเนื้อนี่คืออร่อยที่สุดนะใส่น้ำผึ้งอ่ะแต่ทีเนี้ยวันนี้เรามาไลฟ์สดนะ เรามาไลฟ์สดเป็นโปรโมชั่นพิเศษอ่ะน้องบิวเข้ามาใกล้ๆพี่ เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่ดู ผ่านทางไลฟ์สดในวันนี้นะคะวันนี้วันเดียว
ค่ะ
โปรโมชั่นนี้สำหรับใครที่ซื้อส้มบางมดเฉพาะส้มบางมดเนาะ
ใช่ค่ะ
ส้มใส่น้ำผึ้งนี่ไม่ได้เข้าร่วมโปรโมชั่นนะคะ วันนี้นะใครที่ซื้อ5กิโลนะคุณลูกค้านี่เนี่ย5 โลร้อย5 โลร้อยเนี่ย5 โลร้อยนี่ค่ะตัวเนี้ยนอกจากจะได้ราคาที่ถูกแล้วคุณจะได้ของแถมเป็นกระเป๋าสตรอเบอรี่ฟรี1ใบทันที ขอกระดิ่งด้วยจ้าน้องบิว นี่5 โลร้อย5 โลร้อยแถมกระเป๋าสตรอเบอรี่จ้าแถมกระเป๋าสตรอเบอรี่จ้า อยากมีรถน่ะขี่ไปตามบ้าน โปรโมชั่นนี้เฉพาะวันนี้วันเดียว ไลฟ์สดวันนี้เท่านั้นนะคะ ตั้งแต่ตอนนี้ถึงแค่ กี่ทุ่มดีน้องบิว
3 ทุ่มค่ะ
3 ทุ่มเพราะว่าเราปิด3 ทุ่มไง <laughs> เอ๊ะพี่ได้ยินเสียง อะไรสักอย่างอะตรงหน้ากล้องอะ <laughs> พรายกระซิบ ถึงแค่3 ทุ่มนะคะซาโตเชียล ซื้อได้2ช่องทาง ช่องทางแรกคือมาซื้อที่นี่เลย แล้วไปแจ้งแคชเชียร์ว่ามาจากไลฟ์ก็จะได้โปรโมชั่นนี้ทันทีนะคะ ช่องทางที่2สั่งกับแม่ค้าใส่ใจออนไลน์
ค่ะ
เนาะมาจะมีแม่ค้าคอยรับออเดอร์คุณลูกค้าอยู่แล้วนะคะ สั่งออนไลน์ก็ได้นะ แต่ต้องวันนี้วันเดียวถึงจะได้ของพิเศษนี้นะคะซาโตเชียลนี่ แหละ ทีนี้มันจะมีอีกสินค้าอันนึงนะ ที่เราอยากจะขายเพิ่มเติมไปด้วยเพราะว่ามันลดราคาเหมือนกันเลยนะคะ แล้วตัวนี้เราจะมีแถมด้วยนี่ เป็นผักสลัดใช่ไหมน้องวิว
ใช่ค่ะ
ปลอดภัยไร้สารพิษสารเคมี
ค่ะ
ผักสลัดปลอดสารนะคะ ซื้อให้ครบเท่าไหร่อะกี่บาทอะ
50 บาทค่ะ
อ๋อมันจะมีราคาแบบสลัดรวม
เมื่อซื้อครบ 99
2แพ็คในราคา50 บาท แต่ถ้าซื้อ99 บาทขึ้นไป นี่เลยนี่เลย
อ่า
แถมฟรีไปเลยค่ะ กล่องข้าวน้อยรักโลก นี่เป็นชื่อของเขานะคะ ทีนี้น้องบิวพาพี่ไปดูผัก พาซาโตเชียไปดูผักด้วย เอากระดิ่งมาด้วยลูก ไป ตามไปเลย ตามมาตามมาค่ะ ตามมาค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาตรงส้มอีกทีนึงเพราะว่าหลายคนก็อยากจะซื้อผักเพิ่มเติมด้วยน้องบิวนำหน้าไปเลย ผักปลอดสารอยู่ตรงไหนจ๊ะ อยู่ข้างในซูเปอร์มาร์เก็ตแผนกผักนะคะซาโตเชียตามมา
ด้านนี้
ได้ยินว่าอยู่ในตู้แช่ใช่ไหมสดสะอาดปลอดภัยไร้สารพิษคุณลูกค้า นี่ เราไลฟ์สดนี่เรามาของจริงกันเลยนะ เราจะไม่เซตอะไรทั้งนั้น นี่เลยค่ะ เปิดออกมาเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ หนาวแล้วหนาวอีกอ่ะกล้องเราเข้าไป เอาไปแช่ เอากล้องไปแช่แข็ง <laughs> นี่คือผักปลอดสาร ผักออร์แกนิกนะคะ คุณลูกค้าซาโตเชียลเราทั้งหมดเลย มันจะมีผักอะไรบ้างอ่ะน้องบิว ลองเอาออกมาดูซิ อ่ะลองหยิบออกมาให้ตากล้องเราดูซิ คือเราจะขายราคาเดียวเลยนะคะ ตรงเนี้ย ปกติเราขายอยู่แพ็คละ30 บาท
ตัวนี้จะเป็นสลัดรวมค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหม ผักอบลิดแดงหรือเปล่าตัวเนี้ย นี่ผักอบลิดแดง ทำเป็นสลัดรวมนะคะ ปกติขาย30 บาท แต่ว่าเขาจะจัดโปรช่วงนี้ซื้อ2แพ็ค
อันนี้อะไร
ในราคา50 บาท อันนี้ผักสลัด ผักอะไรหอมๆป่ะคะ baby cos ผัก baby cos ค่ะ มีอะไรอีกไหมหยิบออกมาอีก
ตัวนี้
นี่ อันนี้ก็ baby cos ไหม ใช่ไหมคะผู้เชี่ยวชาญเรา baby cos เช่นเดียวกันก็มันจะเป็นผักสลัดทั้งหมดนะคุณลูกค้านะคะ ตามป้ายเลยจ้ะ
ตัวนี้สลัดแก้วเหรอ
เนี่ยน้องบิวรู้จักชอบกินสลัดเห็นไหมคนหุ่นดีชอบกินสลัดกินผักเนี่ย อ่ะมุดเข้าไปในตู้มุดเข้าไปให้เกิดความเย็น <laughs> เนี่ยวันนี้17 องศานะจ๊ะ ในตู้เนี้ยฉันว่าไม่ต่ำกว่า1 องศาฉันว่าหนาวมากเลย เนี่ยคุณลูกค้านะซื้อให้ครบ99 บาทนะจ๊ะเราจะแถมกล่องข้าวน้อยอุ้ยตายก็ชื่อกล่องข้าวน้อยกู้โลกเหรอจำชื่อเขาผิด <laughs> อ่ะกล่องข้าวน้อยทั้งรักโลกกู้โลกเราไปด้วยกันเลย นะคะนี่มูลค่าหลายบาทนะ เอาไปทำกินกับสลัดไงเอาสลัดเข้าไปข้างในแล้วก็คลุกๆๆใส่ในนี้ เข้ากันมากเลยจ้ะกล่องข้าวน้อยกู้โลกมอบให้เลยเมื่อซื้อครบ99 บาท ทำไมเสียงเป็นแบบนี้ล่ะ <laughs> นี่ตีกับกล่องตีกับกล่อง
อ่า
อ่ะ ตีเลยลูก นี่แหละนี่แหละ99 บาทนะคะนี่คือผักสลัดซึ่งอยู่ด้านในซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะซาเชียลก็มาซื้อได้เลยปกติ30 บาทป้ายนี้ก็คือไม่ใช่แล้วนะป้ายนี้ถ้าแบบ ไปจ่ายตังค์ที่แคชเชียร์ก็จะเป็น2แพ็ค50 บาทนะคะตามนี้เลยจ้ะซื้อได้2ช่องทางเช่นเดียวกันนะคะก็ซื้อที่ซุปเปอร์ข้างในนี้ก็ได้ของเราหรือว่าจะซื้อผ่านแม่ค้าออนไลน์ก็ได้เพราะว่าตอนนี้เราก็ส่งผักสดอยู่แต่ให้อยู่ในเขตอำเภอเมืองกับวารินนะซื้อให้ครบ500กับสินค้าอื่นๆด้วยเราจะส่งไปให้ฟรีถึงที่บ้านเลยเรามีรถรับส่งให้นะคะสินค้าเราเนาะตรงนี้สั่งออนไลน์ได้เลยจ้ะครบ500 บาทนะคะ โอเค ไป เรากลับไปที่ส้มของเราต่อนะคะจริงๆช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะคะชาโซเชียล หน้าหนาวเนี่ยผลไม้ผักเนี่ย ก็จะแบบว่าออกมาเยอะมากตามฤดูกาลแล้วก็รสชาติมันเนี่ยมันจะอร่อยมากเป็นพิเศษนะช่วงหน้าหนาว น้องบิวแบบเคยเรียนประถมไหมลูก
เคยเรียน
เคยเรียนใช่ไหม ช่วงหน้าหนาวเนี่ยคุณครูจะให้ปลูกผักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่แหละคือจุดประสงค์ของคุณครูนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็ถ้าใครที่ไม่มีพื้นที่ในการปลูกผักเองก็มาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเพราะว่าราคามันถูกมาก
ค่ะ
และมันปลอดภัยไร้สารด้วยนะคะเพราะฉะนั้นย้ำคุณลูกค้าอีกทีนึงนะถ้าอยากจะได้ผักสลัดอร่อยอร่อยกรอบๆไร้สารพิษสารเคมีก็ต้องมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วถ้าซื้อในวันนี้ไลฟ์สดของเราโปรโมชั่นพิเศษไงซื้อครบ99 บาทก็ได้กล่องข้าวน้อยกู้โลกของเราตรงนี้ไปเลย1ใบทันทีนะคะแค่99 บาทเองนะ ซื้อผักเราซื้อไปเยอะๆแล้วก็ได้แล้วอะคุ้มจังเลยตัวนี้ซื้อผักอันนี้คุ้มมากเลยอะ99 บาทได้กล่องข้าวน้อยแล้วอะ แต่เนี้ยถ้าซื้อส้มเป็นส้มเขียวหวานบางมดนี่นะเนี่ย ย้ำโปรโมชั่นอีกทีซื้อ5 กิโล100 บาทได้กระเป๋าสตรอเบอรี่ฟรี1ใบไปด้วยนี่เลยจ้ะกระดิ่งมาสุดท้ายจ้า อ่ะเอาคุณลูกค้ามาคุณลูกค้ามานี่ อันนี้คือจริงๆเราไม่ได้ set up นะคะนี่คุณลูกค้าจริงๆค่ะซื้อส้มได้เลยนะคะกิโล20 บาทนะคะจาก29 บาทถูกมากๆเลยย้ำโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาล่ะวันนี้ก็ถือได้ว่าโอเคแหละเราก็แนะนำสินค้า นะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจก็ซื้อผ่านออนไลน์ได้เลยที่เราไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้นะคะหรือจะแวะมาซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ค่ะวันนี้ MC นิซี่และน้องบิวมือตบ กระดิ่ง <laughs> สาวสวยของเราลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันจันทร์หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตจะมีอะไรดีๆมาฝากนั้นติดตามกันได้เลยค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ มาเลยจ้าส้มของเรา น่ากินมากละลานตาจริงๆค่ะ เนี่ย เมื่อตอนเช้านี่กองเท่าภูเขาเลยนะใช่ไหมน้องบิว
ใช่ค่ะ
อ๋อกองเท่าภูเขาเลยนะ ขายดีมากเลยตอนเย็นก็จะมีมาเติมแบบสดใหม่ทุกวันปลอดภัยไร้สารด้วยนะจ๊ะ มาเยอะๆนะ